โรดริโกเผยเกือบจะได้ย้ายซบ Liverpool ในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สาม ล้านยูโรเลยนะ อะไรไงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายโอกาสชนะของ Liverpool ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดเปิดบ้านพบอตาลันต้าในครั้งนี้ วิเคราะห์ยูฟ่ายูโรปาลีก Liverpool ปะทะกับทางด้านของอตาลันต้าหงแดงจะเก็บชัยชิงความได้เปรียบก่อนในนัดแรกในครั้งนี้ได้หรือไม่ แต่ไม่เร่งใช้ครบแย้มสามแข้งคนสำคัญใกล้คืนสนามในครั้งนี้นั่นเองนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานที่ทางด้านของโรดริโกเผยเกือบได้ย้ายซบ Liverpool ในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สาม ล้านยูโร โดยเขาได้บอกว่ามันเกือบจะเกิดขึ้นแล้วผมเนี่ยเกือบจะได้ย้ายไปที่ Liverpool ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะทุกอย่างตกลงกันหมดแล้วด้วยค่าตัว สาม ล้านยูโรโรดริโกได้เผยกับทางด้านของเดอะการ์เดียนแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะผมเองที่ปฏิเสธผมอยากจะอยู่กับด้านของซานโตสต่อไปอยากจะสร้างประวัติศาสตร์ที่นี่เรียนให้จบก่อนแล้วค่อยย้ายออกไปแม้ว่าข้อเสนอจากทางด้านของ Liverpool จะดีมากมายก็ตามทีในครั้งนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่า Opta นะผมองค์กรจัดเก็บทางด้านของสถิติชื่อดังใช้ เอ ไอ จากทางด้านของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายโอกาสในการคว้าชัยชนะของทั้ง Liverpool และก็อาตาลันตาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในคืนวันพฤหัสบดีนี้โดยซูเปอร์คอมคำนวณจากข้อมูลปัจจุบันของทั้งสิ่งและก็นำมาจำลองการลงเล่นแข่งขันเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น เกมซึ่งผลออกมาว่าหงแดง Liverpool นั้นมีโอกาสชนะมากถึง หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อาตาลันตามีโอกาสชนะมากถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสออกเสมอ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทาง Opta เองจัดอันดับให้ Liverpool นะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเป็นสโมสรที่ดีสุดอันดับที่ สี่ ของโลก เป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ Real Madrid และก็อินเตอร์มิลาน ส่วนทางด้านของอาตาลันตาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกด้วยกันในขณะนี้ นอกจากนี้ทีมของทางด้านเจเกนคอฟนะฮะยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้กับโอกาสในการคว้าแชมป์ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเต็งสองเป็นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโอกาสในการคว้าแชมป์อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเต็งสาม เอซีมิลานที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Liverpool มีคิวในการลงเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกแรกในเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยคืนวันพฤหัสบดีนี้โดยเกมแรกจะลงเล่นที่แอนฟิลด์ก่อนที่จะบุกไปเยือนอาอิตาลีในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรก Liverpool พบอาตาลันตาหงแดงได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาเรียกได้เลยนะว่ามีโอกาสชิงความได้เปรียบก่อนที่จะต้องไปเล่นที่บ้านของอาตาลันตานัดที่สองในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดแล้วก็สภาพความพร้อมของแต่ละทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มไปทางฝั่งทาง Liverpool กันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฝั่ง Liverpool เสมอแมนยูสองต่อสองชนะเชฟฟิลด์ไปสามต่อหนึ่งชนะไบรตันไปสองต่อหนึ่งแพ้แมนยูไปสามต่อสี่แล้วก็ทางด้านของชนะสเปอร์สปาร์ตาปรักนะฮะไปหกต่อหนึ่งในครั้งนี้ โดยทางด้านยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีม Liverpool ทำผลงานได้อย่างสวยหรูด้วยการเอาชนะสปาร์ตาปรากไปทั้งไปทั้งกลับยิงกันสตรุดนะฮะถล่มทลายรวมแล้ว สิบเอ็ด ประตูเสียไป สอง ประตูเรียกว่าฟอร์มในรายการนี้โหดเรียกพ่อจริงๆนัดนี้ผู้เล่นมีความพร้อมมากเลยนะถ้าไม่นับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็ยังคงมีผู้เล่นที่มีคุณภาพคับแก้วอยู่ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะได้รับความไว้วางใจจากทางด้านของเจเกนคอฟ โดยเครื่องจักรสีแดง Liverpool ยังคงเหลือลุ้นแชมป์อีกสองรายการได้แก่แชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ยูโรปาลีกที่จะทะลุเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายอยู่ในขณะนี้หงแดงเองก็กำลังจะได้ทีมที่สมบูรณ์แบบกันอีกครั้งผู้เล่นอย่างทางด้านของอาริซงเบเกอร์เชนเลสเตอร์อาโนอ่าและก็ติโก้โชตาหายเจ็บกลับมาแล้วแต่ต้องเช็คความฟิตกันอีกครั้งว่าจะลงสนามในครั้งนี้ได้หรือไม่ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกอยู่สามรายทั้งโจเอลมาติฟ ติโก้อันคาทาราและก็สเตฟานบายเซคาดกันว่าทางด้านของเจเกนคอฟจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม แผงแบ็กโฟร์รวมทางคอนเนอร์แบชลีย์เฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แอนดี้โรเบอร์สันกองกลางวางวาตารุเอนโดประสานงานกับโดมินิกโซบ็อกไซอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สามตัวรุกยังคงเป็นดาวินดูเจสรุยดิอาสและก็ Mohamed Salah โดยผู้รักษาประตูนะผมคาดว่าจะลงสนามในครั้งนี้ทางฝั่ง Liverpool จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ทางเควินเคเรเฮอร์ คอนเนอร์แบชลีย์เฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แอนดี้โรเบอร์สันวาตารุเอนโดโดมินิกโซบ็อกไซอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวินดูเจสรุยดิอาชและก็ Mohamed Salah ส่วนทางด้านของทางฝั่งนะผมผลงานห้านัดของอตาลันตาและก็สภาพความพร้อมของเขานั้นก็จะมีดังต่อไปนี้นัดที่แพ้กายารีไปหนึ่งต่อสองแพ้ฟิออเรนติน่าไปศูนย์ต่อหนึ่งชนะสปอร์ติ้งคลับเดโปรตุเกสสองต่อหนึ่งเสมอจูเวนตุสสองต่อสองและก็เสมอสปอร์ติ้งคลับเดโปรตุเกสหนึ่งต่อหนึ่งในครั้งนี้ โดยทีมเยือนเทพธิดาอาตาลันตายังคงอยู่ในเส้นทางในการลุ้นดับเบิลแชมป์นะฮะแชมป์แรกที่ลุ้นก็คือแชมป์ โคปาอิตาเลียที่พวกเขาจะพบกับทางด้านของฟิออเรนติน่าในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองและก็แชมป์ยูโรปาลีกที่ยังคงอยู่ในเส้นทางในการครั้งนี้โดยความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะมีเพียงแค่จอร์โจ สกาวินีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บคาดกันว่าจานฟิเอโร กราสเปรินีจะจัดทัพในระบบเก่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง แนวรับจะวางราฟาเอล โจรอย เบรัช ชิฟมิซิตี้ เชอาชโคบราชินักยืนคุมหลังบ้าน แดนกลาง สี่ คนจะวางดาวินเด ซาปาคอสตา แอเดอร์สัน เมอร์เชน เดอะบรูน มาเซโอ บรุชเจรี ตัวรุกจะวางทางด้านของ เทิร์นคูฟไมเนอร์ คอยสร้างสรรค์เกมรุก กองหน้าวางอเดโมราบรุกแมน จานบรูกาสคามาคา จับคู่กันล่าตาข่ายในครั้งนี้ส่วนคาดการณ์ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในครั้งนี้ทางฝั่งอตาลันตาก็จะมีในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็ได้แก่ฮวนบุโซ ราฟาเอลโจรอย เบรัช ชิมซิตี้ เชอัสโคราซินัก ดาวินเด ซาปาคอสตา แอเดอร์สัน มาเชน เดอะบรูน มาสเตโอ บรุชเจบรี เชิญคูฟไมเนอร์ อาเดโบราบรุกแมน และก็จานบรูกาสคามาคา โดยกันที่บทวิเคราะห์นะผม Liverpool นะฮะคือหนึ่งในทีมที่เต็งเต็งแชมป์ของรายการนี้ได้เล่นในรังก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรเกมในรังของหงแดงขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วกับการต่อก่อนผลงานเกมในบ้านเจ้าถิ่น สิบหก เกมในลีกยังไม่แพ้ใครชนะ สิบสาม เสมอ สาม ดูทรงแล้วทีมเยือนจากทางด้านของอิตาลีน่าจะเจองานหินที่สุดที่ต้องออกมาเป็นทีมเยือนโดยอตาลันต้าสะดุดแพ้มาสองเกมติดต่อกันทั้งในลีกที่แพ้กายารี สองต่อหนึ่ง และก็โคปาอิตาเลียนัดแรกแพ้ฟิออเรนติน่าไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยทีมเยือนคงจะบุกเยือนด้วยความมุ่งมั่นเพื่อหวังทำเซอร์ไพรส์เรียกโมเมนตัมของทีมกลับคืนมาแม้จะเป็นเกมที่ยากหน่อยนะแต่หากพวกเขาเนี่ยสามารถบุกไปเสมอได้ก็น่าจะช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อวัดกันที่ฟอร์มการเล่นและก็ขุมกำลังยังคงมองว่าเจ้าถิ่น Liverpool เหนือกว่าหลายขุมยังเป็นเกมในรังที่พวกเขาถนัดนะฮะแถมจะปิดประตูแพ้ได้เลยหากทางอตาลันต้าไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจริงๆคงยากที่จะต้านทานเกมรุกที่จัดจ้านของหงแดงในครั้งนี้ได้อยู่ที่ว่าเจ้าถิ่นจะยิงได้กี่ประตูเท่านั้นเองในครั้งนี้ เอาเรื่องยังไงเจเกนคอฟแย้มเทนริสเดอร์อาโนอาริซงเบเกอร์จิเอโกโชตาใกล้คืนสนามให้กับด้าน Liverpool แต่จะไม่รีบร้อนใช้งานเพราะอยากจะให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะกุนซือชาวยันเผยการแถลงข่าวก่อนเกมเจอกับทางด้านของอตาลันตาในศึกยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกบอกว่าเรานั้นจะต้องรอดูกันต่อไปทั้งเทนริสเดอร์อาโนอาริซงเบเกอร์จิโกโชตาและก็สเตฟานบายเซติกจะได้ลงเล่นหรือไม่เราไม่ได้เร่งรีบกับเด็กมากมายนักตีโก้แล้วก็เทรนทำงานเป็นกับกลุ่มมาแล้ว สองถึงสาม สัปดาห์และก็สามารถซ้อมได้ดีพวกเขาดูดีเป็นอย่างมากนัดเมื่อวานนี้ส่วนสเตฟานก็แตกต่างออกไปเล็กน้อยเพราะเขาพักไปนานมากเลยนะฮะมันอาจจะสมเหตุสมผลที่จะให้เขาลงเล่นให้กับทางทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีไปซะก่อนนะขณะที่ทางด้านของอาริซงเองก็กำลังกลับมาเช่นเดียวกันตอนนี้พวกเขากลับมาซ้อมกันแล้วเราต้องดูกันนะว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างชัดเจนนะว่าเราต้องการพวกเขาแต่เราต้องการจะให้พวกเขาอยู่ในสภาพที่ ดีที่สุดนะขณะที่ฮาวิเอลเลียสปีกหงส์แดงได้กล่าวถึงทีมที่คู่แข่งจากแดนมักกะโรนีบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกซึ่งยิงประตูได้มากมายในฤดูกาลนี้เราจะต้องจัดระเบียบเกมรับให้ดีพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและก็อาจจะสร้างปัญหากับเราได้ในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ